สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ชมพระชุดใหม่กันนะครับ ได้มาวันนี้เนาะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ตัดชิดสวยดีนะครับ พิมพ์สวยเนื้อดีนะครับผม อี พี นี้มีสององค์นะครับ พระสวยนะครับองค์นี้นะ เนื้อจัดดีครับ ตัดชิดตัดสวยนะครับ ชมด้านข้างครับผม เนื้อจัดนะครับ พระสวยไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เอฟ ซี ชมด้านหลังครับผม ฟอร์มดีครับตรงนี้นะ เนื้อตุบตับดีนะ เนื้อเป็นก้อนๆเลยนะ เปิดเบาๆนะ หกพันห้าร้อย นะครับผม ไอ้พาสวยนะครับตรงนี้นะ ทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะครับผม หกพันห้าร้อย บาทครับ พระฟอร์มนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่เปิดหลักหมื่นเลยนะนะครับผม ลองดูครับ เอฟ ซี ถูกใจทักมาคุยกันนะครับผม ตรงนี้เป็นทรงเจดีย์นะครับ ชมดูนะ เนื้อจัดเหมือนกันนะตรงนี้นะครับ พระจะกดตื้นหน่อยนะครับ ผมตีเป็น เป็นบางขุนพรหมแล้วกันเนาะนะครับ เนื้อไปโซนนั้นนะครับ เปิด สี่พันห้าร้อย นะครับตรงนี้นะทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับเนื้อจัดดี พระสวยนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม ชมด้านหลังครับ เนื้อแกร่ง ด้านหลังแกร่งด้านหน้าออกหนึกนุ่มนะครับผม เปิด สี่พันห้าร้อย นะครับ เอฟ ซี นะฮะทักมา ดูรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะ ส่งเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ โอเคนะครับผมชอบบางไหนทักมานะครับผม ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี คลิปนี้นะ สององค์นะครับผม ฝากติดตามกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ